โค้ชอ๊อดกลับมาช่วยนักตบสาวไทย โค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร อดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทย เตรียมคัมแบ็กกลับมากู้วิกฤต ผลึกกำลังกับทีมสตาฟคุมทัพนักตบสาวไทยลุยเนชั่นลีก 2021 สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ หลังจากที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยและเจ้าหน้าที่ชุดเตรียมทีมเข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2021 ที่เมืองริมินีประเทศอิตาลี ระหว่างวันที่ 25 พฤษภาคม ถึง 19 มิถุนายน 2564 ถูกตรวจพบเชื้อโควิด -19 มากถึง 22 คนจากการเข้าแคมป์เก็บตัวที่จังหวัดนครปฐมทำให้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ยื่นหนังสือชี้แจงข้อมูลถึงสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ส่วนนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่ติดเชื้อ 22 คน เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลปิยเวชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น อย่างไรก็ตามนายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอล ยืนยันที่จะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันเนชั่นลีก 2021 หลังจากที่ทาง FIVB ยังเปิดโอกาสให้กับทีมชาติไทย โดยให้ได้การช่วยเหลือคำแนะนำและสนับสนุนอย่างเต็มที่ รวมทั้งอนุญาตให้ทีมชาติไทย ส่งรายชื่อนักกีฬาชุด แรกได้ใหม่ และสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มชื่อนักกีฬาได้อีกครั้งในการส่งชื่อรอบ 2 ในวันที่ 5 มิถุนายน หลังแข่งขัน 2 รอบแรก เสร็จสิ้นนะครับ ก่อนแข่งขันรอบที่ 3 โดยการแข่งขันมีทั้งหมด 5 รอบ หรือ 15 แมตช์ก่อนถึงรอบไฟนอล นายกลูกยางยังยืนยันที่จะใช้นักกีฬาชุดแรกที่จะเข้ามาเก็บตัวในแกนหลัก ซึ่งจาก 22 คนที่ติดเชื้อโควิด -19 ในแคมป์เก็บตัว แบ่งออกเป็นนักกีฬา 16 คน และทีมงานสตาฟโค้ชอีก 6 คนทำให้เหลือนักกีฬา 4 คนที่ไม่ติดโควิด พร้อมหวังว่านักกีฬาคนอื่นๆจะกลับมามีผลเป็นลบในการตรวจหาเชื้ออีกครั้งต่อไป โดยนักกีฬาที่ติดโควิดและกลับมามีผลตรวจเป็นลบหลังจากนี้ ก็จะสามารถเดินทางไปสมทบในการส่งชื่อรอบ 2 ในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ได้ นายสมพรยังเปิดเผยอีกว่า การเตรียมทีมจะเรียกนักกีฬาฝีมือดีรายอื่นๆ จากศึกไทยแลนด์ลีกเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติม ซึ่งยังเน้นที่กลุ่มนักกีฬารุ่นใหม่ โดยตามนโยบายของสมาคม แต่ขณะเดียวกันยังยืนยันว่าจะไม่ปิดโอกาสของนักกีฬารุ่นใหญ่อย่าง 5 เซียน นะโดยขณะนี้โค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทย ซึ่งได้เข้ามารับหน้าที่เป็นประธานฝ่ายเทคนิค และเป็นผู้รับผิดชอบในการวางแผนการดำเนินงานร่วมกับ งานของสตาฟโค้ชในการเรียกตัวนักกีฬาชุดใหม่เข้ามา รวมทั้งประสานงานกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอาทิกรมควบคุมโรค สบค และกกท เกี่ยวกับเรื่องมาตรการต่างๆ และการเข้ารับฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ด้วย รวมทั้งเรื่องนักกีฬา 4 คนที่ไม่ติดโควิด แต่กลายเป็นกลุ่มเสี่ยง และนักกีฬาที่ติดโควิดแล้ว แต่อาจจะกลับมามีผลตรวจเป็นลบก่อนเดินทาง 72 ชั่วโมง ซึ่งตามระเบียบข้อบังคับของ FIVB ระบุไว้ว่า ทุกคนในทีมจะต้องเข้ารับการตรวจโควิด -19 ภายใน 72 ชั่วโมง นับจากเวลาที่ตรวจก่อนเดินทางไปอิตาลี ซึ่งหากมีผลตรวจเป็นลบ ก็สามารถเดินทางไปแข่งขันได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นที่ดีใจของแฟนๆวอลเลย์บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรอดีตเฮดโค้ชที่มารับหน้าที่ในหลายตำแหน่งนะครับ ในช่วยทัพสาวไทย แล้วก็เป็นแกนหลักในการคัดเลือกรายชื่อนักกีฬาชุดใหม่ที่จะเข้าไปในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ